ไปเริ่มกันที่สถานการณ์ที่การรบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสกันก่อน
ครับทางอิสราเอลนั้นได้ประกาศนะครับว่าสามารถสังหารว่าที่ผู้นำกลุ่มเฮซบอลลาห์ได้สำเร็จนะครับ
ครับ
หลังจากรองหัวหน้าของกลุ่มเปิดเผยในวันอังคารว่าถึง ประกาศถึงว่ามีจุดยืนสนับสนุนความพยายามบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในการต่อสู้ข้ามพรมแดนกับอิสราเอลนะครับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวในวันอังคารว่ากองทัพอิสราเอลนั้นสังหารฮาเซมซาฟิดีนผู้ที่ถูกคาดหมายว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มติดอาวุธนี้หลังการเสียชีวิตของฮัสซาน นัสราลาอดีตผู้นำกลุ่มที่ถูกปลิดชีพไปในการโจมตีของอิสราเอลเมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมานะครับซาฟิดีนนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องของนัสราลาและเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสของกลุ่มเฮซบอลลาห์นะครับ นายกเนทันยาฮูระบุในแถลงการณ์ที่เผยแพร่ทางคลิปวิดีโอ บอกนะครับว่าประชาชนของเลบานอนนั้น ตนนั้นต้องการสื่อสารว่าเราได้ทำให้ความสามารถของเฮซบอลลาห์ลดถอยลงไปแล้วและว่าทางอิสราเอลนั้นได้กำจัดผู้ก่อการร้ายนับพันคนซึ่งรวมถึงนัสราลาและผู้ที่จะมาแทนที่เขาและบอกด้วยว่าผู้ที่จะมาแทนคนต่อไปก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับกลุ่มเฮซบอลลาห์นั้นยังไม่ได้ออกมาตอบโต้หรือว่าให้ความเห็นเกี่ยวกับรายงานนี้ ผู้นำอิสราเอลกล่าวต่อได้ว่าจะทำทุกอย่างเท่าที่จำเป็นเพื่อที่จะทำให้ประชาชนของอิสราเอลนั้นปลอดภัยและกลับไปที่บ้านเรือนของพวกเขาซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศที่เป็นเป้าการโจมตีด้วยจรวดของเฮซบอลลาห์มาตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคมปีที่แล้วนะครับที่ผ่านมานะครับมีประชาชนฝั่งอิสราเอลเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 49 คนขณะที่มีคนในฝั่งอิสราเอลนั้นถูกสังหารทางฝั่งเลบานอนนั้นถูกสังหารไปแล้วกว่า 500 ชีวิตด้วยกันนะครับ ก่อนหน้าที่จะมีการยืนยันการเสียชีวิตของซาฟิดีนกองทัพอิสราเอลเพิ่งรายงานว่าการโจมตีทางอากาศของตนนั้นได้สังหาร ซูฮาฮิล นุสเซนี ซึ่งเป็นผู้บัญชาการอาวุโสคนหนึ่งของเฮซบอลลาห์ที่มีส่วนร่วมในการขนย้ายอาวุธจากอิหร่านมาติดตั้งให้กับกลุ่มติดอาวุธนี้ครับ
ครับทางฝ่ายเฮซบอลลานะครับเปิดเผยว่าได้ยิงจรวดเข้าใส่เมืองไฮฟาที่อยู่ทางเหนือของอิสราเอลโดยอิสราเอลยืนยันว่าตรวจพบจรวดหลายสิบลูกถูกยิงข้ามแดนมาจากเลบานอนจริงนะครับช่วงเช้าวันอังคารนายอิมคาเซมรองหัวหน้ากลุ่มเฮซบอลลาแถลงผ่านโทรทัศน์บอกว่าทางกลุ่มหนุนการเดินหน้าบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับอิสราเอลโดยอ้างถึงความพยายามของนาบีเบอรีประธานรัฐสภาเลบานอนในการหาทางให้เกิดการพักรบที่รวมถึงแผนการของกองทัพอิสราเอลที่จะดำเนินปฏิบัติการภาคพื้นดินในพื้นที่ภาคตะวันตกเฉียงใต้ของเลบานอนและการเดินหน้าการโจมตีทางอากาศเข้าใส่เขตดาเฮียในกรุงเบรุตด้วยถึงกระนั้นนะครับคาเซมกล่าวว่าเฮซบอลลายังคงรวมกันได้อยู่และสามารถข้ามผ่านการโจมตีอันแสนเจ็บปวดไปได้ การพูดถึงประเด็นการพักรบมีขึ้นหลังจากอิสราเอลรุกคืบหนักเข้าไปในดินแดนของเลบานอนที่อ้างว่าเป็นการผลักดันกลุ่มเฮซบอลลาห์ให้ถอยออกไปจากชายแดนของสองประเทศนะครับ การเริ่มบุกทางพื้นดินของอิสราเอลเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งทางกองทัพอิสราเอลบอกว่าเป็นปฏิบัติการที่มีการกำหนดเป้าหมายจำกัดวงและมีขอบเขตนะครับ ความขัดแย้งที่ขยายวงกว้างขึ้นก็ทำให้ประชาชนหลายคนจำนวนมากนะครับอพยพออกจากเลบานอนแล้วโดยหนึ่งในนั้น ก็คือทางการตุรกีที่ส่งเรือ จำนวน2ลำไปยังกรุงเบรุตเพื่ออพยพประชาชนจำนวนประมาณ 2,000 คนออกมาด้วยนะครับสหรัฐเปิดเผยว่ากระทรวงการต่างประเทศได้จัด2เที่ยวบินเพื่ออพยพชาวอเมริกันจำนวน180 คนออกจากเมืองหลวงของอิสราเอลไปยังนครอิสตันบูลของตุรกีแล้วนะครับ